กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนและอาจารย์ทุกท่านครับที่เข้ามารับชมนะครับพบกับผมเกมลำพูนคนรักการต่อนกเขาใหญ่นะครับวันนี้ออกล่าเฉลยกับเจ้าหลิ่วสมพรนะครับ หลังจากที่เราออกฝึกนกใหม่เมื่อวานนะครับได้ยินนกหลิ่วนะครับเสียงใหญ่ๆนะครับขันแถวๆนี้นะครับผมมารออยู่นี่ประมาณสัก สิบยี่สิบ นาทีนะครับก็ไม่ได้ยินเสียงขันโยนนะครับ กะว่าจะอัดคลิปให้ฟังกันอย่างชัดเจนอีกทีนึงนะครับแต่ตอนนี้มันมาถึงแล้วนะครับเนาะนกป่าอยู่ไหนก็ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราอ่า รอฟังนะครับ ถ้ามีจังหวะอาจจะได้ยินเสียงขันโยนของนกป่าตัวหมายเราก็ได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นผม รอฟังอยู่นี้ยังไม่ได้ยินเสียงนะครับเมื่อวานนี้ผมได้ยินนะครับ มันขันอยู่บริเวณนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราลองขึ้นดูนะครับบนเสาไฟฟ้านะครับ ข้าง พาดบน เสา สายไฟนะครับต้นนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวสักครู่เดียวเราจะเอาขึ้น ครับผม
นาทีห้าสิบสี่จุดสอง ไฟก็ไม่มี ไม่มี ไฟฟ้าก็อยู่ข้าง เรามีน้ำมีตรวจสอบ โอ้ย ตุ๊กตักตุ๊กตัก โอ้มันก็มาง่ายๆ เว้ยระวังตัวโอ้ละโอเคละ โอ้ ครับผม อุ้ย วนไปวนมา โอ้ย ว่า
ครับ โอเคนะครับผม ก็เป็นนกเสียงใหญ่ตามคาดแหละครับ แต่ว่าจะเป็นตัวหลิ่วนั้นหรือเปล่านั่นก็ ต้องลุ้นในกรงอีกทีแล้วครับ ตอนนี้คือได้ตัวแล้วเนาะ เนี่ยครับ เสียงใหญ่ตามคาดนะครับ เมื่อวานมันจะเป็นเสียงใหญ่ทุ้มๆนะครับ ฟังฟังแบบว่าเสียงทุ้มๆนะครับ เสียงทุ้ม เราต้องลุ้นกันนะครับว่า ไปปิดขังไว้ในกรงจะ ขันโยนกี่กุกนะครับ ผมจะเป็นหลิ่วหรือเปล่านะครับ เมื่อวานผมมาฝึกนกใหม่นะครับ จากคลิปที่หนึ่งสี่ศูนย์นะครับ ช่วงท้ายคลิปนะครับ มันขันโยนอยู่แต่ว่า คือ มันได้ยินเบานะครับ ผมเลย ไม่ได้เอามา ลงในคลิปด้วยนะครับ ผมตัดทิ้งไปแล้วนะครับ ก็เสียดายอยู่ครับ คลิปผมลบทิ้งไปแล้วนะครับเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวลงมาดูตัวดูลายครับ เอาไปลุ้นกันนะครับ ทุกสิ่งมันไม่แน่นอนสักอย่างนะครับ บางตัวคิดว่าชัวร์แต่ก็ไม่ชัวร์ก็มีนะครับเนาะ โอเคครับ นะครับพี่ๆเพื่อนครับ นี่นะครับพี่ๆเพื่อนครับ ลงมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวแกะออกมาดูตัวดูลายกันครับ นะครับ ลงมาแล้วนะครับผม แกะออกมาเรียบร้อยด้วยนะครับ จับตะเกียบนะครับ นะครับ จับตะเกียบนี่ชิดเลยนะครับแต่หางมันหางมันหักนะครับ นะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับดูฮะ หางเป็น ในลักษณะนี้นะครับเหมือนโดนอะไรกัดหรือเปล่าเลย นะครับ หนูหรือเปล่าหนึ่งสอง สาม สี่สี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดเอ้า หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ด แต่หางมันมันมันเหมือนเป็นหางเล็กเนี่ยมันจะจะเขาจะนับเปล่า ไม่รู้นะ เนี่ยครับเนี่ยจะใช่เปล่าเนี่ยเนี่ย นับหางใหญ่ๆอย่างเงี้ยมีมีสิบเอ็ดนับหนึ่ง สองสาม สี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดนะครับ ครับ นะครับจุดอื่นๆนะครับ ที่ แปลกไปกว่าตัวอื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับครับจับตะเกียบอะไรชิดดีเนาะดูหน้าดูตานะครับ นี่ครับ จะเป็นนกหลิวไหมนะครับ แข้งขาใหญ่ๆยาวๆนะครับเล็บนิ้วอะไร โอเคนะครับผม นะครับลองไม้ที่สองดูนะครับผมในหมู่บ้านนะครับ เสียงหมาเสียงอะไรรบกวนอาจจะมีบ้างนะครับเนาะ นี่ไม้นี่เป็นนกคูอ่างนะครับเสียงใหญ่ๆนะครับอ่างหน้าประมาณสองคำนะครับเดี๋ยวเรารอลุ้นรอชมด้วยกันครับผม นี่นะครับพี่ๆเพื่อนครับไวเกินนะครับ ไวเกินไม่ได้ยินเสียงนะครับแต่ตัวหมายของเราอยู่ข้างนอกนะครับเดี๋ยวเรา ขึ้นตัวหมายนะครับ ขึ้นแล้วลุ้นตัวหมายอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เราจะไม่แกะมาแนะนำตัวแล้วนะฮะนกเฉลยนะครับสรุปคือได้ตัวนะครับเนี่ย เนี่ย น่าจะเป็นตัวผู้หรือเปล่าตัวตัวใหญ่ๆนะครับ สอดตาลงล่างนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวขึ้นตัวหมายก่อนนะครับเรียกกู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 อยู่ครับ เนี่ยเนี่ยคือตัวหมายนะครับ หูอ่างหน้าประมาณสองคำนะครับ ครับจะเอาขึ้นบนสายไฟนี่นะครับพี่พิมพ์เพื่อนครับ ตัวหมายของเราคือสองกุกเสียงใหญ่อ่าไม่ใช่สองกุกสิ หูอ่างหน้าสองคำนะครับเสียงใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวเราลุ้นด้วยกันนะครับว่าจะมีตัวเข้าร่วมเป็นหูอ่างหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับผมสักครู่เดียวครับผม นะครับพี่เพื่อนครับ ตอนเข้ามาตอนแรกมันครูอ่างนำหน้าสองคำนะเสียงใหญ่โอเคนะครับเดี๋ยวเราเอาลงมาดูตัวดูลายกันนะครับผม สักครู่เดียวครับ นี่นะครับผมได้ตัวลงมาเรียบร้อยนะครับพี่เพื่อนครับ แต้มนี้เป็นแต้มที่สามนะครับออกบ้านมายังไม่ถึงชั่วโมงนะครับผม สามแต้มนะครับสายเมืองนะครับผมสำหรับเจ้าหลิ่วสมพรนะครับ เดี๋ยวแกะออกมาดูลวดลายกันครับ นะครับผมลงมาแล้วแกะออกมาเรียบร้อยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราดูกันนะครับดูหน้าดูตานะครับ หน้าสั้นๆปุ้มๆนะครับ หน้าสั้นๆปุ้มๆ นะครับ จุดลายที่แปลกไปกว่าตัวอื่นๆมีไหมนะครับ ตรงปลายนี่ ใช่ไหมสีขาว นะครับ ตัวไม่ใหญ่มากนะครับ กลางๆนะครับ ตะเกียบก้นนี่ชิดติดเลยนะครับตัวนี้ ตัวตัวที่สองนั้นเป็นน่าจะเป็นตัวเมียนะครับตัวใหญ่อยู่ครับผมแต่ว่า ตะเกียบก้นห่างนะครับ ค่อนข้างห่างนะครับตัวนั้น ตัวที่สองไม่ได้แนะนำตัวนะครับเนื่องจากมันไม่ใช่ตัวหมายนะครับเนาะหรือ เลยแกะออกมาแล้วจับใส่ถุงเลยนะครับจับใส่ถุงเลย นะครับ ตัวนี้นี่ขันกี่กุกนี่ผมไม่แน่ใจนะครับพี่เพื่อน สิบสองนะครับ ปกติมาตรฐานนะครับผม นะครับ ตาโตนะครับ หูอ่างหน้า สองคำนะครับ มาทำธุระนะครับ แล้วก็มาฝึกนกต่อกันเลยนะครับ นกใหม่ได้ยินหลิ่ว ก็มาตามหลิ่ว ได้ยินครูอ่างก็มาตามครูอ่างนะครับ ขอให้มันเป็นตัวหมายทั้งสองนะครับ แข้งขาใหญ่สั้นนะครับ นิ้วเท้าอะไรไม่พิกงพิการนะครับผม บัวอะไรไม่มีแต้มไม่มีขีดนะครับ จับตะเกียบชิดนะครับ โอเคนะครับผม ยังไงผมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับพี่ๆเพื่อนครับ สำหรับท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ แล้วยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้กับ ช่องของเกมลำพูนคนรักการต่อนกเขาใหญ่ด้วยแล้วกันนะครับผม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปวิดีโอใหม่ๆที่เราจะทยอยอัพลงให้ชมกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับผม สำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่ มีความรู้ความคิดเห็นนะครับ ยังไง สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องแสดงความคิดเห็นนะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันนะครับ ยังไงผม ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ